สวัสดีครับ ที่นี่เจริญแอร์ Channel ช่องเพื่อสาระความรู้ และความบันเทิงเล็กน้อยเกี่ยวกับแอร์บ้านนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ถ่ายช่วงที่โควิดยังอยู่ครับยังอยู่กับเรานะครับ ก็อย่าลืมนะครับแมส ต้องมีนะครับ ทั้งของช่างแล้วก็ของลูกค้านะครับ เพื่อความสบายใจ เพราะจริงๆปลอดภัยอยู่แล้ว อันนี้เพื่อความสบายใจต้องมีต้องพกไว้นะฮะของที่ร้านนี่ทุกคนต้องต้องต้องมีแมสต้องปิดนะครับผม คลิปนี้นะครับจะมาคุย คุยเรื่องแอร์รวน แอร์รวนมีปัญหาจากไฟฟ้าระบบไฟฟ้าแล้วกันนะครับ เมื่อวานมีลูกค้าลูกค้าประจำโทรเข้ามานะครับ แอร์เป็นไดกินอินเวอร์เตอร์นะครับ เปิดใช้อยู่ดีๆมาวันนี้ไม่ใช่วันนี้หรอกเมื่อวาน <laughs> โทรถามเมื่อวานมาเมื่อวานเปิดปุ๊บ ตัวคอยเย็นทำงานไฟกระพริบตัวนอกไม่ทำอ่าอาการประมาณนี้เลยบอกผมเลยแจ้งบอกพี่เขาเอาเบรกเกอร์ลง เบรกเกอร์ลงสักชั่วโมงหนึ่งนะครับแล้วยกขึ้นหาย รู้ไหมเพราะอะไรไฟกระตุกกระชาก ที่เคยบอกไปแล้วสาเหตุเกิดจากช่วงนี้มันมันเข้าช่วงหน้าฝนนะครับหน้าฝนพายุฤดูร้อนมานะครับก็ ไฟบ้านเราก็อย่างที่รู้กันอยู่ฝนตกฟ้าร้องหน่อยดับ หมาเดินผ่านฉี่ใส่เสาไฟฟ้าดับ <laughs> คืออ่อนไหวมากกระทบกระเทือนไม่ได้ดับ <laughs> ไอ้คือถ้าดับไปเลยไม่เป็นไรนะฮะนึกออกนะไฟฟ้านะดับไปเลยไม่เป็นไรอย่างพวกตู้เย็นตู้เย็นโทรทัศน์ แอร์ทุกอย่างแหละเครื่องไฟฟ้าเนี่ยคือถ้าเขา ใช้ใช้อยู่ปุ๊บก็ดับดับปุ๊บหายไปเลยนะ สักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งมาอีกติดมาไม่เป็นไรอันนี้จะไม่เป็นไรปัญหาคือมันดับปุ๊บมันมาปั๊บ อ่า เขาเรียกว่ามันมันกระชากถ้ากระชากอย่างเนี้ยมีปัญหาเลยครับพวกเนี่ยกล่องควบคุมพวกนี้นะครับมีปัญหาครับในอุปกรณ์ไฟฟ้า โทรทัศน์ตู้เย็นอะไรก็เป็นเหมือนกันนะครับแต่แอร์นี่จะ น่าจะหนักสุดน่าจะเป็นบ่อยสุดนะครับวันนี้ผมก็เลยทำคลิปวิธีป้องกันแล้วกันเพราะตอนนี้เข้าเข้าช่วงฝนแล้วอย่างที่บอกเข้าช่วงช่วงฝนแล้วแล้วก็ของเรามันมีมีพายุฤดูร้อนด้วยก็ฝนฟ้าแรงหน่อยก็ไฟก็กระตุกกระชากอะไรประมาณนี้แล้วกันเอาวิธีแก้มาเลย วิธีป้องกัน คือโดยปกติเนี่ยเวลาเราเราเราเปิดแอร์เนี่ยก็ยกเบรกเกอร์เบรกเกอร์โดยปกติก็บางคนก็เอาลงบ้างไม่เอาลงบ้างก็แล้วแต่ไม่ว่ากันแล้วกันนะครับเพราะบาง อย่างผมเนี่ยความเชื่อนะความเชื่อของผมว่าอย่างที่บ้านผมเนี่ยก็ถ้าถ้าไม่ได้ล้างแอร์ไม่ได้ซ่อมแอร์เนี่ยก็เปิดไว้ตลอดนอกจากว่าไปต่างจังหวัดไปต่างจังหวัดหลายวันเงี้ยก็ off off ลง อย่างนี้นะครับแต่ถ้าเกิด อยู่บ้านทุกวันอย่างนี้กลับบ้านทุกวันก็จะจะ on ไว้ ถามว่าผิดไหมไม่ผิดนะครับแต่ณช่วงนี้นะฮะช่วงนี้ที่ว่าฝนเริ่มตกฟ้าแรงแล้วพอดีว่าพื้นที่ของบ้านเราเนี่ยเอาเดินตัดหน้า แย่งซีน <laughs> นี่ดังกว่าผมอีกทุกวันนี้เออมาต่อ อ่าอย่างอย่างของบางบางพื้นที่บางบ้านแล้วกันนะครับไปอยู่ในโซนที่ว่า เขามีปัญหาเรื่องไฟอยู่ แล้วฝนตกปุ๊บเขาจะรู้ตัวเองอ่ะคือเราเราจะรู้ไงบ้านเราอย่างบ้านผมเนี้ยเอาแล้วเดี๋ยวเตรียมตัวแล้วพอมันเริ่มปุ๊บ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 มีมีฟ้าร้องมีฝนตกมันจะปุ๊บปุ๊บปุ๊บเตรียมแล้วเราเตรียมปิดแอร์เลย <laughs> ปิดแอร์เบรกเกอร์ลงเลยรอไว้เลยเพราะถ้าเราเปิดไว้นะครับไฟมีโอกาสที่จะ กระตุกกระชากแล้วถ้าเราเปิดเบรกเกอร์ไว้เนี่ยเนี่ยเบรกเกอร์มันก็คล้ายๆทำงานคล้ายๆสะพานอ่ะอย่างนี้ อ่าผมว่าคร่าวๆแล้วกันว่าหน้าที่ของเบรกเกอร์คืออะไร อ่าสมมุติว่ามันไม่สมมุติเรามาอย่างนี้เลยปึ๊บสายไฟเข้า อ่าอันนี้เข้ามาที่โหลดก็คือเข้ามาที่แอร์เราแล้วกันอ่าอันนี้จากแหล่งแหล่งจ่ายไฟก็คือจากอ่าตู้ไฟแล้วกันอ่าตู้ไฟอ่าไฟฟ้าปุ๊บต้องมาจ่ายที่แอร์ ก็จะมีตัวนี้เป็นตัวกลางก็คือเบรกเกอร์อ่าเบรกเกอร์อันนี้เป็นคันโยกปิดเปิดนะครับทีเนี้ยอย่างเราเปิดไว้อย่างเงี้ยไฟก็วิ่งเข้ามาแอร์ก็ใช้ทำงานนะครับ ปัญหาคือถ้าเราปิดสมมุติเราปิดปิดปุ๊บออกไปทำงานเรียบร้อยตอนเช้า ปิดแอร์เสร็จเบรกเกอร์เราเปิดไว้ไม่เป็นไรปกติถ้าเป็นหน้าร้อนไม่เป็นไรหน้าร้อนหน้าหนาวช่างมันไม่เป็นไรเราออกไปทำงานปุ๊บกลับมาเย็นเรากดรีโมททีเดียวเปิด ได้ครับทีนี้ปัญหาคือช่วงนี้ฝนตกเราไม่อยู่บ้านแต่เรา on ไว้ on ไว้หมายความว่าไงหมายความว่าสะพานเชื่อมต่อกันทีนี้ไฟปกติมันแค่สองร้อยยี่สิบโวลต์ ที่แอร์ใช้ บางจังหวะไฟกระตุกกระชากมานี่เลยฮะสามร้อย <laughs> พุ่งมาเลยฮะ พอดับไปปุ๊บสมมติมันดับมันดับไฟตรงนี้ดับปุ๊บ พอมากระตุกปึ้งกระชากมาเลยแรงแรงที่มันมันเหมือนเหมือนกับว่าแรงที่มันมันรออยู่อ่ะมันกระชากกระตุกมาไอ้สามร้อยนี่วิ่งผ่านนี่เลยป้าบเข้ากระแทกตัวนี้เลยชุดควบคุมเรียบร้อยไฟกระพริบเกิด บางตัวตัว transformer คือตัวแปลงกระแสเสียเลยนะครับมีนะครับ ชุดควบคุมเสียกระตุกรวนไฟกระพริบคอยร้อนไม่ทำไปอย่างอื่นเยอะแยะเลยถ้าเป็นน้อยๆเป็นน้อยๆก็คือ กระพริบกระพริบปุ๊บเหมือนที่ผมเล่าให้ฟังในแง่ของลูกค้าผม อ่าพี่ปิดแอร์นะครับเอาเบรกเกอร์ลงทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงนะครับเปิดใหม่ใช้ได้อันนี้ผมเรียกว่า soft reset คือลูกค้าสามารถทำเองได้อยู่กับบ้านคือมีปัญหาปุ๊บเฉพาะหน้าอย่างที่บอกนะครับอย่าเพิ่งทำอะไรอย่างอื่นลองเอาเบรกเกอร์ลงหนึ่งชั่วโมงก่อน เป็นการเขาเรียกว่าคลายประจุคลายระบบเขาบางทีไฟมันกระตุกกระชากประมาณนี้ทีนี้วิธีป้องกันอ่ามาวิธีป้องกันเลยแล้วกันเรารู้แล้ว ว่ามัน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 ทำงานยังไงมันโดนยังไงมันมายังไงก็คือจากไฟเนี่ยมันจะมีสะพานแล้วก็ออกมาหาแอร์เราสะพานไฟก็คือตัวนี้ อย่างบางบางบ้านบางบ้านนะครับบางบ้านบางห้อง คือเราจะทำตัวเบรกเกอร์เนี่ยไว้ในห้องอยู่แล้วอันนี้ง่ายสมมติผมนอน นอนเรียบร้อยกลางคืนปุ๊บตื่นเช้ามาอาบน้ำอาบท่าแต่งตัวจะไปทำงานแล้วปิดแอร์ อ่าดูนะครับอันนี้อันนี้คือแบบถูกต้องนะแบบถูกต้องนะครับปิดแอร์ไม่รู้แหละคุณจะกดสวิตช์ปิดหรือจะเอารีโมท แต่ตัวนี้พอดีรีโมทผมไม่มีอ่ะกดรีโมทปุ๊บแอร์ปิดรออย่างนี้ครับดูนะครับเทคนิค เทคนิคนะครับ รอบานสวิงสังเกตอะไรเราสังเกตบานสวิงว่าระบบทำงานจบหรือยัง เราต้องให้ระบบเขาทำงานจนจบก็คือสวิงปิด อันนี้คือระบบเขาจบแล้วพอเขาจบปุ๊บ off เลย แล้วคุณนู่นเลยออกไปถึงทำงานทำงานอะไรของคุณได้เลยอันนี้ปลอดภัยมันจะฝนจะตกมันจะฟ้าร้องจะฟ้าผ่าไฟดับกระตุกกระชาก เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์จะไม่เข้ามาแล้วเพราะว่าอะไรฮะนี่ไง เรา ตัดสะพานแล้ว ไอ้ไฟร้อยเจ็ดสิบสามร้อยอะไรเนี่ยจะวิ่งเข้ามากระแทกแอร์เรานี่ไม่ได้แล้ว อ่าอันนี้คือวิธีป้องกันที่ดีที่สุดในช่วงนี้นะผมหมายถึงว่าช่วงนี้ช่วงที่ฝนฟ้าแรงๆพอดีบ้านใครอยู่ในโซนที่ว่ามีปัญหาเรื่องไฟฟ้าบ่อยๆนะครับ วิธีป้องกัน ให้แอร์ไม่เสียง่ายแล้วกันเบรกเกอร์นะฮะสำคัญอ่าบางคนบางคนบางบ้านเอาบางบ้านแล้วกันจะบอกบางคนแล้วกันคือบางบ้านเนี่ยเบรกเกอร์ไม่ได้อยู่ในห้องอย่างนี้อย่างนี้ตัวต่อตัวคือห้องนี้มีเบรกเกอร์ด้วยบางคนไม่ใช่นะบางบ้านไม่ใช่อ่าอย่างพวกบ้านโครงการเนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้เขาจะเป็นตู้ control ถูกไหมฮะเป็นตู้ไฟเป็นตู้ไฟ ในตู้ไฟก็จะมีลูกย่อย อ่า มีลูกย่อยตัวนี้ตัว main ลูกย่อยก็จะเขียนว่าอ่าแสงสว่างปลั๊กไฟ แอร์หนึ่งแอร์สองแอร์สามอะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็จะยากขึ้นมานิดนึง หาเก้าอี้เก้าอี้เตี้ยๆเก้าอี้พลาสติกเพื่อที่ยืนถึงเราก็ต้องมาไล่ถูกไหมเพราะในนี้มันจะมีบอกเราต้องไล่ว่าไอ้เบรกเกอร์ตัวไหนเนี่ยเป็นของแอร์ห้องเราถูกไหมครับถ้าอย่างนี้มันอยู่ในห้องอยู่แล้วตัวต่อตัวเนี่ยมันไม่ไม่เป็นไรเรารู้เลยของเราเองแต่นี่ไม่รู้อันนี้ก็สองคนช่วยกันคนหนึ่งอยู่ที่แอร์คนหนึ่งอยู่ที่เบรกเกอร์เวลาเรา test ก็เปิดแอร์ไว้ก่อนแล้วก็ค่อยๆไล่เอาเบรกเกอร์ลงถ้าเราเอาเบรกเกอร์ลงตัวไหนแอร์ดับก็ตัวนั้นห้องเราเราเขียนเลยห้องนอนของเราอ่าอันนี้ห้องนอนเราทีนี้เรารู้แล้วพอรู้แล้ววันวันหลังก็คือพอเรากดปิดแอร์ปุ๊บช่วงนี้ฝนฟ้าคะนองหน่อยปิดแอร์ปุ๊บจอไปทำงานแล้ว เราก็เดินไปเอาเบรกเกอร์ลงหน่อย ในลูก circuit นะอันนี้เขาเรียกลูก circuit เอาลงหน่อยก็ปลอดภัย นะครับอันนี้คือ วิธีป้องกันแอร์หน้าฝนแล้วกันหน้าฝนมีปัญหาถามว่าทำทุกวันได้ไหมดี ทำได้ก็ดีทำได้ก็ดีเพราะบางทีเนี่ยเนี่ยอย่างเนี้ย ฟ้าใสๆอย่างเงี้ย มีดับนะฮะไม่ใช่ว่ามันจะดับเฉพาะเวลามันฝนตกอย่างเดียวไม่ใช่นะปกติเขาก็มีดับได้บางทีเขามา test อะไรของเขานะเขายกปึ้งยกขึ้นจะยกลงใช่ไหมเราไม่อยู่บ้านไม่รู้ก็เอาเบรกเกอร์ลงดีกว่าปลอดภัยแล้วก็ผมจะฝากนิดเดียวเรื่องเบรกเกอร์แบบนี้นะเอาแบบนี้นะแบบนี้ไอ้อย่างตู้พวกนี้ไม่มีปัญหาครับยกขึ้นยกลงสบาย ตู้อย่างนี้นะครับเวลายกขึ้นไม่เป็นไรเราก็ดันขึ้นปกติ เวลาเอาลงหลายคนทำอย่างนี้ฮะดูนะ ดีดลง ไม่ถูกนะฮะไม่แนะนำเลยลูกน้องผมทำผมก็ไม่ให้ทำไม่ควรนะฮะข้างในเนี้ยมันจะมีชิ้นโลหะเล็กๆเป็นตัวตัวดีดเขาเรียกว่าเป็นตัวดีดสะพานอยู่ เราดีด ตัวนี้มันจะกระแทกกันข้างในมีโอกาสที่นี้ เขาเรียกอะไรเสียเสื่อมสภาพแล้วเกิดอะไรฮะไฟเนี่ยไหลไม่สะดวกทำให้ตัวนี้เสียได้เลยนะเสียได้เลย หรือไม่มีอาการเหมือนแอร์เสียเลยจริงๆไม่ใช่อ่ะไฟผ่านไม่สะดวกเปลี่ยนเบรกเกอร์ตัวเดียวหายถึงบอกว่าถ้าเรา ถ้าเราต้องเอาขึ้นเอาลงทุกวันนะครับเทคนิคง่ายๆเอาขึ้นก็เราดันปกติอยู่แล้วไม่มีอะไรเวลาเอาลงเอาลงเวลาจะออกปิดแอร์เรียบร้อยจะเอาลงอย่าดีดจับจับมันอย่างนี้ อย่าให้กระแทกนุ่มนวลกับเขานิดนึงเขาจะได้อยู่กับเรานานๆนะครับถ้าเรารุนแรงในใครก็ไม่อยู่อย่าว่าแต่คนเลย อุปกรณ์ไฟฟ้าก็ไม่อยู่กับเรานะครับผมก็น่าจะพอเข้าใจเนาะฝากไว้เรื่องอ่าเบรกเกอร์นะครับป้องกันไฟตกกระตุกกระชากทำให้แอร์เรามีปัญหานะครับไฟกระพริบอย่างนี้นะครับ off เบรกเกอร์ซะจบนะครับช่วงฝนตกฟ้าร้องอย่างนี้หรือไปต่างจังหวัดหลายวัน off ไปเลยดีกว่ากันไว้นะครับ แล้วก็ งั้นวันนี้ผมจะฝากเรื่องอหา บี ที ยู ของแอร์อย่างหนึ่งลูกค้าก็ช่วงนี้ร้อนร้อนนะร้อนก็ เปลี่ยนแอร์เปลี่ยนแอร์ติดแอร์ใหม่ติดแอร์เพิ่มห้องเล็กห้องลูกอะไรก็แล้วแต่ คือไม่รู้จะติดขนาดเท่าไหร่นะครับถามคนหนึ่งบอกคนหนึ่งถามช่างบอกอย่างคนนู้นบอกอย่างคนนี้จะติด เก้าพัน อีกคนบอก หมื่นสองพัน อีกคนบอก หมื่นห้าพัน ไปเลยพี่ คือสรุปมันจะติดเท่าไหร่ดีห้องนี้สมมุตินะฮะเอาง่ายๆแล้วกันโดยทั่วไปนะครับ เดี๋ยวผมจะจะเอาง่ายๆแล้วกันง่ายๆเลย หลักง่ายๆในการหา บี ที ยู Air นะครับก็กว้างห้องเรากว้างเท่าไหร่กว้างยาวเท่าไหร่สมมุติห้องนี้กว้างห้องนอนห้องนอนห้องหนึ่งกว้างสี่ ยาวสี่ เอากว้างคูณยาวเลยได้เท่าไหร่ฮะสี่สี่สิบหกอืมเก่งมากนักเรียน
สิบหกค่ะ เรียนออนไลน์อยู่ตอนนี้
เดี๋ยวเราจะเปิดเทอมกันแล้ว <laughs> โอเค โอเคนะครับสิบหกได้สิบหกแล้วนะเอาสิบหกคูณด้วย แปดร้อยเลย ง่ายๆครับไม่ต้องซับซ้อนอืมเนี่ยเดี๋ยวกดให้ดูเลยพื้นที่สิบหก อย่าคิดเองครับไม่เอาเรามีเครื่องคิดเลขไว้ต้องอืมหัวสมองไปคิดอย่างอื่น เครื่องคิดเลขมีหน้าที่คิดเลขให้มันคิดเลข <laughs> เอาใหม่เอา สิบหกคูณแปดร้อย เท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บี ที ยู ง่ายๆก็คือแอร์หนึ่งตันนั่นเองห้องนี้แอร์หนึ่งตัน เดี๋ยวมีปัญหาอีกก็ดูนะ โอเคคือมันมีอย่างนี้ อ่าทุกห้อง ใช้ บี ที ยู นี้ไหมไม่ใช่นะฮะบางห้องนะครับบางห้องผมวาดให้ดูแล้วกันอ่ะเอานิดเดียว อ่าบ้านสองชั้น ห้องล่างนี้อ้าวสี่คูณสี่อ่ะสิบหกตารางเมตรอันนี้สบายคุณใช้นี่เลยคุณใช้แอร์หมื่นสองเลยหมื่นสองพันห้าร้อย บี ที ยู อันนี้จบเลยถูกไหมฮะแล้วห้องบนอ่ะ มันมีอีกตัวแปรหนึ่งถ้าเป็นห้องบนห้องบนนะครับห้องบนจังหวะโดนนี่ด้วยฮะ แดดโอ้โหแดดบ่าย แดดบ่ายส่องเต็มเลยห้องบนเพราะว่า ชอบหน้าต่างกระจกโอ้โหไม่ได้เลยห้องนี้มองวิวประประตูหน้าต่างกระจกเพียบเลยนอนสามคน ห้องนี้ร้อนกว่าห้องนี้ ใช้ บี ที ยู คูณแปดร้อยได้ไหม ไม่ได้นะครับบางห้องเป็นอย่างนี้จริงๆเขาโดนแดดบ่าย แล้วห้องชั้นบนเนี่ยจะร้อนกว่าห้องชั้นล่างเพราะอะไรฮะห้องชั้นล่างเนี่ยไอ้ชั้นบนเป็นเหมือนเป็นฝ้าให้เป็นฉนวนให้มันกันความร้อนให้เลยข้างล่างเย็นสบายข้างบนขึ้นไปยังร้อนเลย อ่าถ้าเป็นห้องชั้นบนอย่างนี้นะครับอย่างนี้โดนแดดบ่าย ในตัวห้องนี่ร้อนแล้วคุณนอนในห้องเกินกว่าสามคนผมแนะนำเลยครับ กว้างคูณยาวแล้วคุณคูณนี่เลย คุณคูณพันไปเลย คูณพันไปเลยอย่างห้องนี้เท่าไหร่นะสิบหก ตารางเมตรคุณคูณเลยคูณหนึ่งพันไปเลยได้เท่าไหร่ฮะหมื่นหกถูกไหม ถูกไหมฮะหมื่นหก แอร์ทุกวันนี้ขนาดที่ใกล้เคียงกับหมื่นหกคือหมื่นห้าพัน บี ที ยู ถูกไหมครับทำมาประมาณสักสามบริษัทมาน่าจะไม่ผิดจะเป็นมิตซู ไดกินแล้วก็ไฮเออร์ อ่ะก็คือประมาณนี้ พื้นที่ห้อง กว้างคูณยาวถ้าห้องปกติก็คูณแปดร้อยนะครับแต่ถ้าห้องร้อนรู้สึกว่าห้องเราร้อนคือขึ้นไปอยู่บนห้องโดยไม่เปิดพัดลมนะ ห้านาทีคุณเหงื่อตกเลยอันนี้ห้องคุณร้อนแล้ว แล้วคุณนอนในสามคนสี่คนนอนกันเต็มที่รักกันมากเลยคุณคูณพันไปเลยเพราะอะไรฮะคุณใช้แปดร้อยไม่พอ แอร์ทำงานหนักกินไฟเสื่อมสภาพเร็วที่สำคัญไม่เย็น อ่านะครับอันนี้คือสูตรการหาพื้นที่ บี ที ยู ของแอร์นะครับวันนี้ก็ฝากไว้สองเรื่อง ไม่งงเนาะเอานิดนึงแล้วกัน บางคนเป็นสุภาพสตรีอยู่บ้านไม่รู้ห้องฉันกี่ตารางเมตรอ่ะแล้วกันผมจะบอกวิธีวัดง่ายๆอย่างผู้ชายเรารู้อยู่แล้วตลับเมตรดึงเลยปุ๊บกี่เมตรก็ว่ากันไปบางทีเป็นผู้หญิงอยู่บ้านอยากรู้เท่าไหร่ไม่มีเครื่องมือง่ายๆขาเราเลยนี่ ก้าวยาวๆนี่หนึ่งเมตรอ่าเราก้าวเลยหนึ่งสองสามสี่ อันนี้สี่เมตร ง่ายๆครับ หนึ่งสองสามอันนี้สามเมตรนิดๆอ่าประมาณนี้คือเราไม่มีเครื่องมืออะไรเนี่ยเราก็สามารถใช้ตัวเราเนี่ยในการวัดได้อย่างตัวเล็ก
แล้วขาสั้นนะ
ตัวเล็กก็เล็กตัวเล็ก
อ๋ออ๋ออ๋อขาสั้นขาสั้น
ตัวเล็กน่ารักตัวเล็กน่ารักขาสั้นนิดนึง
<laughs>
<laughs> ยืดหน่อย <laughs> ยืดหน่อย <laughs> คุณก็ต้องปรับปรุง <laughs> ไม่ใช่คุณก็ต้องคิดเอาเองว่าถ้าเราเราก้าวเราเราก้าวแล้วมันสั้นคุณก็ ยืดยืดหน่อยเออเออ
เก้า เก้าน้องเต็มไปเก้าน้องเต็มไปเก้ากับป๊าเลย
อ่าคุณก็ยืดเออคุณก็ยืดหน่อยอ่าอย่างเนี้ยอ่าอย่างเงี้ยสมมติสมมติว่าเป็นคนตัวเล็กน่ารักแล้วกันเป็นคนตัวเล็กน่ารัก
ตัวเล็กน่ารัก
อ่าเห็นไหมก้าวก็จะสั้น
โอ้
ก้าวก้าวก็จะสั้นกว่าปกติก็ก็เผื่อไปหน่อย
เก้าสั้น
แต่จริงๆคือมันเขาเรียกว่ามันมันโดยประมาณอ่าโดยประมาณคร่าวๆอันนี้หมายถึงว่า
สวัสดีจ้า
<laughs> อันนี้หมายถึงว่าโดยประมาณคร่าวๆนะครับวิธีวัดพื้นที่นะครับใช้ขาเราเนี่ยง่ายๆไม่มีเครื่องมือก็ก็ได้นะครับผมก็วันนี้ฝากไว้สองเรื่องนะครับเรื่องเบรกเกอร์สำคัญนะฮะอันนี้อันนี้ซีเรียสนะเอาจริงเอาจังนะครับซีเรียสไม่ใช่เรื่องเล่นๆเรื่องเบรกเกอร์ ถ้าเป็นไปได้ช่วงนี้ออกจากบ้านปิดแอร์ตามระบบอย่างที่บอกนะครับคือต้องให้ ให้ใบสวิงเขางับเข้าไปให้สุดเอาเบรกเกอร์ลงคุณจะลดค่าใช้จ่ายได้เยอะค่าใช้จ่ายเรื่องอะไรเรื่องซ่อมแอร์ นี่เรื่องจริงนะครับส่วนมากที่เจอเนี่ยจะเสียเพราะอย่างเนี้ย อ่าเรื่องเบรกเกอร์ออกจากบ้านปิดแอร์เรียบร้อยถ้าเป็นไปได้เอาเบรกเกอร์ลง นะครับจบเลยเรื่องที่สองก็คือเรื่องการหาพื้นที่แอร์พื้นที่ว่าห้องเราเนี่ยห้องเล็กห้องใหญ่บางทีเราถามคนนู้นตอบคนนี้คนนี้ตอบไม่รู้อะไรไปเลยอันนี้คือสูตรมาตรฐานเลยฮะง่ายๆเลยห้องทั่วๆไปเนี่ยคูณแปดร้อยจบเลย แต่ถ้าห้องเราร้อนหน่อยกระจกเยอะโดนแดดบ่ายนอนหลายคน คุณคูณพัน จบเหมือนกันโอเคนะครับวันนี้ก็ ฝากไว้สองเรื่องนะครับในช่วงนี้ ก็เหมือนเดิมครับถ้าคลิปนี้เห็นว่ามีประโยชน์กดไลค์ กดไลค์กดแชร์
สับ
กด Subscribe
สำคัญสำคัญ
<laughs> สำคัญสำคัญนะกดติดตามนี่สำคัญนะกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยก็ดีกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ทีมงานเจริญแอร์นะครับทำคลิป ดีๆมีประโยชน์นะครับ ก็เห็นว่าคลิปมีประโยชน์ก็แชร์ให้เพื่อนๆไปเยอะๆแชร์ไปเรื่อยๆเหมือนจดหมายลูกโซ่ไปเลย
ใช่ไหม
อ้าวมีประโยชน์ใช่ไหมเออเรารักใครเราก็ส่งเขาดูคนที่เขาดูก็อู้ส่งสิ่งดีๆมาให้นี่ทำให้ช่วยประหยัดเงินใช่ไหมมีวิธีแก้ไขปัญหาเห็นไหมสุดยอด
อืม
อย่าลืม <laughs> อย่าลืม subscribe แล้วก็ช่างน้องๆช่างรุ่นใหม่ๆนะครับก็มีปัญหาเรื่องแอร์ก็โทรมาทุกวันนี้ก็โทรมาเหมือนเดิมโทรมาเยอะเหมือนเดิมนะครับก็โทรมาได้ลูกค้าคุณลูกค้าก็ ไม่ได้ใช้บริการก็โทรถามได้หรืออยากใช้บริการก็โทรถามได้ก็จะฝาก เบอร์ฝากลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ส่วนส่วนบางทีผมทำงานเนี่ยไม่ค่อยได้ตอบนะครับไม่ค่อยได้ตอบไม่ค่อยได้รับโทรศัพท์ก็แนะนำให้ไลน์ อ่าก็เบอร์เนี้ยเบอร์มือถือผมนั่นแหละเป็นเบอร์ไลน์ด้วยก็ผมจะตอบไลน์ที่เป็นประจำเลยนะผมจะตอบตอนตอนเย็นกลับมาทำงานนะครับตอนกลางคืนบางทีก็ตื่นมาตอบไลน์ให้ตีสี่ <laughs> แล้วก็ตอนเช้าก่อนไปทำงานถ้ามีเวลาก็จะตอบให้คือถ้าบางทีเนี่ยโทรมาเนี่ยผมไม่มีโอกาสได้รับนะครับก็ ฝากไว้ในไลน์ก็ได้แล้วผมก็จะเข้าไปไล่ตอบให้ใน Facebook ด้วยนะครับผม ก็ ฝากไว้เท่านี้เนาะคลิปนี้นะครับหวังว่าคนมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ
ครับ